สวัสดีค่ะ มาพบกับมิสหน่อยสบินากันอีกแล้วนะคะ ถ้าใครเห็นคลิปนี้ก็หมายความว่าหน่อยมีภารกิจและแคมเปญดีๆจากแอปพลิเคชัน youpik ที่เขามีมาให้กับ Youpiker ทุกคนเลยค่ะ แคมเปญวันนี้นะคะ Super Sharing หรือแชร์หมื่นรับ 1,000 บาท ถ้าอยากรู้กฎกติกาว่าเขามีอะไรกันบ้าง เราไปชมกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวหน่อยจะมาพูดสรุปย่อกันสั้นๆง่ายๆ ทุกคนเข้าใจดียิ่งขึ้นค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ กฎกติกานะคะ ข้อแรกนะคะ แค่ช็อปหรือแชร์สินค้า ให้ได้ยอดมูลค่าคำสั่งซื้อครบ 10,000 บาท รับเงินสดไปเลย 1,000 บาทนะคะ ข้อที่ 2 ไม่รวมสินค้า youpik Choice ข้อที่ 3 จำกัดเพียง 1 รางวัลต่อ 1 คนเท่านั้น ข้อที่ 4 ยอดมูลค่าคำสั่งซื้อที่นำมาคำนวณเป็นยอดคำสั่งซื้อหลังหักส่วนลดแล้ว ข้อที่ 5 คำนวณเพียงแค่ยอดมูลค่าคำสั่งซื้อโดยตรงเท่านั้น 6 ระยะเวลากิจกรรม 29-31 มกราคม พศ 2564 7 ผู้ชนะจะได้รับเงินรางวัลภายในวันที่ 17 มีนาคม พศ 2564 8 youpik ขอสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงแก้ไข โดยไม่ต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้า เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับกฎกติกาของเรานะคะ เดี๋ยวหน่อยจะมาสรุปให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แบบง่ายๆ และทุกคนเข้าใจกันง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ เพียงแค่คุณช็อปแชร์สินค้า หมวดใดก็ได้ยกเว้นในหมวด youpik Choice นะคะ ให้มียอดคำสั่งซื้อ 10,000 บาท แต่ว่ายอดคำสั่งซื้อนั้นจะต้องมีการคำนวณหักส่วนลดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วคุณก็จะได้รับเงินสด 1,000 บาท แต่ว่าเราจะไม่โอนเข้าบัญชีธนาคารของคุณโดยทันทีนะคะ เราจะโอนให้คุณอีกทีนึงในวันที่ 17 มีนาคม พศ 2564 แล้วแคมเปญนี้นะคะ เรามีเวลาจำกัดนะคะ เพียงแค่ 3 วันเท่านั้น ตั้งแต่วันที่ 29 ถึง 31 มกราคมนะคะ ใครที่ยังไม่ได้เป็น Youpiker กับเรานะคะ คุณต้องรีบเข้าไปโหลดแอปพลิเคชันนะคะ ในหน้า Play Store และ Apple Store ทันทีเลยค่ะ แล้วใส่รหัสคำเชิญของคนที่แนะนำคุณหรือคนที่รู้จักกันนะคะ แล้วคุณก็อัปเกรดตัวเองนะคะ ขึ้นมาเป็น Basic Youpiker กับเรานะคะ โดยซื้อสินค้าในหมวด youpik Choice นั่นแหละค่ะ ง่ายๆแบบนี้แล้วคุณก็จะได้รหัสไป แล้วคุณก็สามารถเข้ามาร่วมภารกิจแคมเปญแบบนี้กับเราได้นะคะ ถ้าคุณอยากได้รางวัล 1,000 บาทกับเรานะคะ คุณต้องรีบๆเลยค่ะ ตอนนี้หน่อยเชื่อได้เลยว่าทุกคนกำลังวางแผนการตลาดแล้วใช่ไหมคะว่าคุณจะโปรโมทสินค้าของคุณอย่างไรให้ได้ยอดมูลค่าคำสั่งซื้อ 10,000 บาทนะคะ ไม่ใช่เพียงคุณเท่านั้นนะคะ ตัวหน่อยเองก็จะต้องรีบไปทำภารกิจนี้นะคะ แล้วดูซิว่าใครจะได้ยอดมูลค่าคำสั่งซื้อสูงที่สุด แล้วคุณก็จะได้รับ 1,000 บาทไปเลยค่ะ ถ้าอย่างไรเจอกันที่แอปพลิเคชัน youpik นะคะ ตอนนี้หน่อยรอช้าไม่ได้แล้วค่ะ ต้องรีบกันแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันที่แอปพลิเคชัน youpik ค่ะ